Ahrensburg เป็นเมืองเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในรัฐชเลสวิกโฮลสไตน์ทางตอนเหนือของประเทศเยอรมนี ห่างจากเมืองฮัมบวร์กเพียงประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ตลาดในเมือง Ahrensburg มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ผสมผสานวัฒนธรรมท้องถิ่นกับสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ตลาดใน Ahrensburg มักจะมีการจัดตลาดนัด Wochenmarkt ซึ่งเป็นตลาดกลางแจ้งที่ผู้ขายจะมาขายสินค้าพื้นเมือง ทั้งผักผลไม้ ขนมปัง เนื้อสัตว์ ชีส ดอกไม้ และสินค้าอื่นๆ ที่สดใหม่จากเกษตรกรในพื้นที่ โดยตลาดนัดเหล่านี้จะมีขึ้นสัปดาห์ละสองครั้ง บริเวณใจกลางเมืองทำให้ชาวเมืองและนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาช้อปปิ้งและสัมผัสบรรยากาศท้องถิ่นได้ นอกจากนี้ในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ เช่นคริสต์มาส หรือเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ตลาด Ahrensburg ก็จะถูกประดับประดาอย่างสวยงามและมีการจัดกิจกรรมพิเศษทำให้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมแก่การมาเดินเล่นชมสินค้าท้องถิ่นและเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยๆ Ahrensburg ยังมีสถานที่สำคัญอย่างปราสาทAhrensburg ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมาย การจัดตลาดใกล้เคียงกับแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้ทำให้ผู้มาเยือนสามารถเพลิดเพลินกับทั้งการช้อปปิ้งและการท่องเที่ยวในเวลาเดียวกัน
And um, so my mom, the area of this hotel that you look at.